โอเคครับ
หมดไหมวันนี้
หมดนิดนึงครับ
หมดยกไหน
ประมาณปลายยกสี่ครับ
โอ้ยกสี่ที่ว่าเขาเข้าไป ตอนนั้นรู้สึกเสียวอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยว
มันต้องบิดออกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้ชนะลูกไหนวันนี้
น่าเตะซ้ายครับ
ฮะ
เตะซ้ายครับ
โอ้เตะซ้ายนี่ถีบด้วยเนี่ยถีบลงถีบสวนมา
ครับ
ลูกถีบด้วย ลูกถีบเราก็ใช้ได้นะใช่ไหม
อ๋อครับครับใช่ครับ ใช่ครับ
ไปแพ้ใครมาเนี่ย
แพ้เพชรใหม่มาแพ้น้องเพชรใหม่
แพ้น้องใหม่เหรอไปล่าสุดนี่นะ
ครับ
อยากแก้มือไหมเนี่ยเอ้านี่ผู้ช่วยโปรโมเตอร์อยู่เนี่ยอยากแก้มือไหมน้ำหนักเท่าไหร่114
ก็ 104ได้
ได้ไหม ไม่ได้เหรอ
113ตึง
เหรอ
ไม่น่าแก้น้องชายพี่กระดูกแข็งเหลือเกิน
แข็ง
พี่ห่วงครับพี่ห่วงน้อง
พี่มาที่มาเขาห่วงอยู่
พี่เขาแข็งจริงครับ
สู้เขายาดีกว่าครับผม
พี่เขาแข็งจริงครับ
ใช่ไหมเขาแข็งจริงเพราะฉะนั้นเราไปตัวอื่นก่อน
ครับ
พอเรา ได้ที่ได้ทางก็เรากลับมาแก้มือได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมเขาไม่หนีไปไหนหรอกเขาอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
ชื่ออะไรแล้วเนี่ย
มงคลเพชร ส.มงคลการช่างครับ
มงคลเพชรนะ
ครับ
อายุนะครับอายุ
17 ปีครับ
17 ปียังน้อยเลยอายุนี่ น้อยมากเลยจังหวัดไหนอ่ะ
อยู่ขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นบอก
ครับ
โอ้อีสานได้บอกเลย
เพราะอะไรครับ
อ๋อบอกพี่น้องชาวอีสานเนี่ยเอา
เฮ้ย
บอกเลยบอกเลย
ผมบอกว่าค่อยเป็นครับ
บอกว่าติดตามผมนะครับ
ติดตามผมไม่ได้ครับ
มื้อนี้ผมเอาชนะแล้ว
วันนี้ผมพัฒนาแล้ว
เอาบอกเลยบอกเลยเอา
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจผมไปเรื่อยนะครับ
บอกต้องเป็นดาราวะรอนะ น่าเป็นดาราชกมวยดีกว่านะ
แม่ครับ
ชกมวยได้เงินเยอะ
น้องชายคิดถึงเจริญทองไหม
คิดถึงอยู่
อยากเจอไหม
เฮ้ยเจริญทองเก็บไว้ในห้องเหรอ
อยากครับ
ให้คู่ชกเขาหลายคน
โอเคยินดีด้วย